สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินไทยสักนิดนึงนะครับพอดีได้รับชมนะข้อมูลข่าวสารนะจากภายในประเทศนะครับนะรายการกาแฟดำนะครับของคุณสุทธิชัยหยุ่นนะ พูดถึงเรื่องของปัญหาหนี้สินไทยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับวันนี้จึงมาชวนคุยกันเรื่องนี้นะครับว่า ปัญหาหนี้สินไทยเนี่ยจะเป็นอย่างไรในวิกฤตโควิด -19 นะครับนะที่ต้องดำเนินการแก้ไขเร่งด่วนนะฮะ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณนะข้อมูลจาก เครดิตบูโรนะครับซึ่งผมจะมาชี้ให้เห็นเป็นจุดนะและเพื่อจะสรุปในมุมมองบริการส่วนตัวผมนะครับ เขาบอกว่าเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วนะครับหนี้ครัวเรือนไทย นะครับหลังน้ำท่วมใหญ่ก็มีการเติบโต กู้นะครับเพื่อซ่อมสร้างแล้วก็กู้พวกบ้านหลังแรกและก็รถคันแรกนะครับ 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยเริ่มนะขยับสูงขึ้นนะครับ วันนี้นะครับหนี้ครัวเรือนไทยอยู่ที่ประมาณ 13.55 ล้านล้านบาทนะมีข้อมูลที่เก็บนะในเครดิตบูโร 11.7 ล้านล้าน บาท ในจำนวนนี้นะครับมีลูกหนี้ในระบบเนี่ย28 ล้านลูกหนี้ นะครับมี Active Account นะครับหรือบัญชีที่มัน Active อยู่เนี่ย ประมาณ 22 ล้านบัญชีนะครับและใน 22 ล้าน Active Account นะครับหรือบัญชีเนี่ย มีอยู่ 3.8 ล้านบัญชีนะครับที่ชำระหนี้ไม่ได้ ก็แปลว่ากลุ่ม 3.8 ล้าน คนเนี่ยนะครับหรือ 3.8 ล้านบัญชีเนี่ยนะครับ มันเป็น NPL หรือหนี้เสียไปแล้วแล้วก็เป็นหนี้เสียก่อนโควิด -19 ด้วยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับมุมมองของ เครดิตบูโรเนี่ย นะครับสภาพหนี้สินเนี่ยมันเริ่มแย่มาตั้งแต่เศรษฐกิจชะลอตัวเมื่อปลายปีที่แล้ว ก่อนที่โควิด -19 เดี๋ยวเข้าใหม่นะครับเพราะว่ามีหนี้ เสีย หรือว่าหนี้เน่าอยู่ถึง 3.8 ล้าน บัญชีหรือ 3.8 ล้านคนนะครับ เมื่อมาหารด้วยบัญชีที่ Active อยู่นะคือบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวนะครับอยู่ 22 ล้านบัญชีหรือ 22 ล้านคนเนี่ยก็จะคิดเป็น 16-17% นะครับหรือเราจะบอกว่าก่อนเกิดโควิด -19 เนี่ยนะครับมันเป็น NPL ไปแล้วเนี่ย 16-17% ของบัญชีที่ Active อยู่หรือเคลื่อนไหวอยู่ อันนี้คือสถานการณ์หนี้นะครับซึ่ง แปลว่าอะไรฮะเพราะว่าหลังโควิด -19 นี่มันน่าจะสูงกว่า 16-17% แน่นอน ในบรรดาหนี้เสียหนี้เน่านะครับที่เป็นสัดส่วนต่อบัญชี Active หรือบัญชีที่เคลื่อนไหวอยู่ หรือเราจะกล่าวได้ว่าใน100คนนะครับของคนที่เป็นหนี้สิน มี 16-17 คนนะครับที่มีอย่างน้อย1บัญชีไม่สามารถจ่ายได้ เกิน 90 วันแล้วนะครับมันเป็น NPL หรือหนี้เสียไปแล้ว นะฮะ โควิด -19 เนี่ยมันทำให้เกิด income shock นะครับหรือว่ารายได้เสียหายนะถูกผลกระทบ นะครับฉับพลัน จากเงื่อนไขทางสาธารณสุขนะครับจึงทำให้ไม่มีเงินมาจ่าย รวมถึงการชำระหนี้นะครับ ที่กังวลเนี่ยไม่ใช่ที่เป็นหนี้ 3.8 ล้านบัญชีหรือ 3.8 ล้านคนไปแล้วนะฮะเพราะนั้นเป็นหนี้เสียเรียบร้อยละ 3.8 ล้านคนนั่นก็คืออยู่ในกลุ่มหนี้เสีย แต่คือที่อยู่ตรงหน้าผานะคำว่าตรงหน้าผาคือ เนื่องจากว่า 3.8 ล้านคนเนี่ยตีตกไปเป็นหนี้เสียหนี้เน่า NPL เรียบร้อยแล้วแต่ว่ามันยังมีทยอยลงมาแต่ถูกฟรีซเอาไว้ มีอยู่ตรงหน้าผาราว 700,000 คนนะครับ นะที่ทยอยนะครับถูกนับวันต่อหลังจากที่ถูกฟรีซหรือแช่แข็งเอาไว้นะ การชำระหนี้นะครับ จากโควิด -19 นะในช่วงเดือนมีนาคม นะครับแล้วก็ทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้ให้ความช่วยเหลือโดยการปรับโครงสร้างหนี้สิน ยืดเวลาชำระหนี้ออกไปนะครับ หรือว่ายืดเวลานะครับของ หนี้สินออกไปนะพูดง่ายๆก็คือทำ refinance นะหรือ restructure เกี่ยวกับหนี้สินของบุคคล เนื่องจากว่ารายได้มันไม่แน่นอน นะหมายถึงว่าเรา ขยายเวลาหนี้สินออกไปช่วยประชาชนนะครับขยายแบบนี้ ทาง ผู้บริหารนะครับของเครดิตบูโรก็บอกว่าควรจะมีกฎหมายหนี้สิน นะครับบุคคลนะเพื่อให้ปัจเจกบุคคลเนี่ยสามารถบริหารจัดการหนี้สินได้นะครับ คล้ายกับโรงพยาบาลสนามนะที่สามารถบริหารจัดการหนี้สินบุคคลได้ไม่ถูกบีบมากเกินไปนะคือมีโอกาสหายใจไปต่อนะหมายถึงแต่ละบุคคลเนี่ยนะครับควรจะได้รับการปรับโครงสร้างหนี้สินให้ยืดออกไป เพื่อเขาจะได้บริหารจัดการขายทรัพย์สินอะไรนะครับออกไป นะเพื่อจะผ่อน ปัญหาหนี้สินนั่นเองนะครับ และจากการ ให้สัมภาษณ์นะครับก็บอกว่าคน Gen Z เนี่ยอายุที่ไม่เกิน 22-23 ปีเนี่ยเริ่มมีการกู้เงินครั้งแรกนะครับแต่ก็มีคิดเป็นหนี้เสียสูงถึง 5% เลยนะครับ แต่ว่าคนรุ่นหนุ่มสาวเลยนะจบมาใหม่ๆ 22-23 ปีเนี่ยเริ่มที่จะมีการกู้เงิน สร้างหนี้สินนะครับ คน Gen Y เริ่มสร้างหนี้สิน นะครับ หนี้สินมาจากเรื่องของรถยนต์นะหรือว่าสินเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็หนี้สินพวกบ้านคอนโดนะครับคน Gen X เนี่ยเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจนะครับกลุ่มนี้ ตอนนี้เขาบอกกำลังเจอ midlife crisis คือช่วงวิกฤตกลางของชีวิตนะคือ พูดง่ายๆคือโควิด -19 เนี่ยทำให้สะดุดติดขัดไปหมดเพราะว่าคนรุ่น Gen X ก็คือคนรุ่นผมเนี่ยแหละครับนะ อยู่ในช่วงกลางของชีวิตนะครับอยู่ในช่วงประมาณเขาบอกอายุ 38 ถึง 45 ปีจริงๆผมว่า Gen X เนี่ยอยู่ประมาณ 38 ถึง 50 54 55 ปีนะฮะ Midlife Crisis นะครับหรือวิกฤตกลางของชีวิตเนี่ยนะครับวิกฤตกลางชีวิต เป็นเพราะกลุ่มนี้นะครับเป็นช่วงการสร้างครอบครัวนะคือมีลูก เล็กอยู่นะยังเรียนหนังสืออยู่แล้วก็มีพ่อแม่นะที่แก่ชรานะต้องดูแล แล้วก็เป็นช่วงของการ เรียกว่าหาทรัพย์สิน นะครับ นะในช่วงของการหาทรัพย์สิน แล้วก็เป็นช่วงของ การงานที่ต้องรักษานะตำแหน่งหน้าที่ที่ต้อง ไปต่อนะครับ นะ เพราะฉะนั้นอีกกลุ่มหนึ่งก็คนอายุพวก55 ปีเหลืออีก5 ปีเกษียณเนี่ยนะ ก็คือกลุ่มนี้จะมีหนี้สิน นะครับแต่ว่าเตรียมเกษียณละนะ กลุ่มนี้ก็ยังไม่มีเงินเก็บกับการมีหนี้สินกลุ่มนี้ก็น่าห่วงนะตามข้อมูลที่เล่ามานะครับ ในหนี้สินครัวเรือนนะครับ ที่เก็บในเครดิตบูโรประมาณ 11.7 ล้านล้าน คนเนี่ยนะครับปรากฏว่า เป็นหนี้สินพวกบ้าน นะครับพวกบัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็รถยนต์เนี่ยนะ4ประเภทเนี้ยสูงถึง 9.9 ล้านล้านบาท จาก 11.7 ล้านล้านบาทก็คิดเป็น 80 กว่า 90% เลยนะ และถ้ามองตามคน Gen X เนี่ยก็เป็นหนี้สินอยู่ประมาณ 4.4 ล้านล้านบาท Gen Y 4 ล้านล้านบาท Baby Boomer นะครับประมาณ 1 ล้านล้านบาทแล้วก็ Gen Z ประมาณ 2-3 หมื่นล้านบาท ที่น่าห่วงนะครับก็คือที่ไปต่อไม่ได้ละ กลายเป็น NPL หนี้เสียแล้วอย่างที่บอกนะครับ 3.8 ล้านคนนี่ไปต่อยาก อย่าบอกว่าจะไปต่อไม่ได้ แล้วก็พวกกลางๆคือเขาบอกว่าจะกลับก็ไม่ได้ไปต่อก็ไม่ถึง นะครับอันนี้ข้อมูลก่อนโควิด -19 นะครับอยู่ประมาณ 960,000 คน นะครับอันนี้เป็นข้อมูลนะครับนะจากเครดิตบูโรนะครับก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลไว้ด้วยนะ โดยสรุปนะครับในสิ่งที่เห็นก็คือ ก็ตรงกับที่ผมเคยพูดให้ฟังนะครับว่า พอหมด เวลานะครับของการยืดการผ่อนผันชำระหนี้นะครับหลังจากที่เกิดการระบาดของโควิด -19 เริ่มใน ปลายกุมภาพันธ์นะครับแต่เริ่มที่จะ หยุดการชำระหนี้ไว้ก่อนนะ3 เดือน 6 เดือนเนี่ย ถ้าเรานับไปก็คือมีนาคม เมษายนพฤษภาคมมิถุนายนกรกฎาคมสิงหาคม แปลว่ากันยายนเริ่มสตาร์ทหรือว่าเริ่มนับอีกแล้ว นั่นแหละครับทำให้ยอด ที่เป็นหนี้เสียหนี้เน่าเนี่ยนะจากเดิมมีอยู่แล้วก่อนโควิด -19 3.8 ล้านคน 3.8 ล้านบัญชีเนี่ย นะครับเรียบร้อยแล้วครับพวกนี้ไปต่อไม่ได้ก็คือกลายเป็นหนี้เสียหนี้เน่าเรียบร้อยแต่ เขาบอกว่าอยู่ที่ขอบผาอยู่ตรงหน้าผาเนี่ยในขณะนี้นะครับอีกราวประมาณ 700,000 คน ที่จะไปต่อ ก็ไม่แน่ใจจะถอยกลับก็ไม่ได้ กลุ่มนี้น่าห่วงประมาณ 700,000 คน นะครับ ก็จะเกิดอะไรขึ้น นะหลังจากที่เขา หยุดการฟรีซหรือหยุดการแช่แข็งนะการผ่อนผันชำระหนี้แน่นอนครับเขาก็ต้องการดึงออกมาให้ปรับโครงสร้างยืดยาวไปเลยนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราไม่ทราบว่าโควิด -19 เนี่ยจะจบเมื่อไหร่ เราไม่ทราบว่า นะครับ เหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยจะกลับเข้าสู่ปกติเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นทางธนาคารประเทศไทยเนี่ยก็พยายามช่วยเหลือนะโดยการให้ธนาคารต่างๆเนี่ยไปสร้างวิธีการนะผ่อนยืดการชำระหนี้ออกไปยาวๆปรับโครงสร้างหนี้นั่นเองนะฮะ มันโดยภาพรวมก็คือหลังจากที่ฟังข้อมูลข่าวสารก็ต้องบอกว่า นี่แหละครับคือความจริง นะความจริงของการเป็นหนี้สิน นะความจริงของ การที่ไม่คิดหน้าวันหนึ่งนะครับนะจะเกิดการสะดุด นะครับของ กลไก ทางเศรษฐกิจการเงินทุนนิยมบริโภคนิยมการเงินที่ใช้หนี้สินเป็นฐานในการพิมพ์เงินออกมานะวันหนึ่งมันสะดุด ซึ่งวันนั้นก็มาถึงก็คือวันที่ เกิดโควิด -19 ซึ่งเป็นตัวทริกเกอร์จุดชนวนให้กระบวนการเศรษฐกิจ ทั่วโลกและไทยนะครับจากชะลอตัวเข้าถึงเศรษฐกิจถดถอย และมีโอกาสนะครับที่จะดำดิ่งลงไปสู่เศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุด Global Great Depression สิ่งที่ผมมองเห็นคือขณะนี้มันเพิ่งเริ่ม นะครับและยังไม่ทราบนะครับว่ามันจะไป สิ้นสุดลงเมื่อไหร่ ดังนั้นใครมีหนี้สิน ก็คงจะต้องอาศัยนะครับการปรับโครงสร้างหนี้แบบนี้ยืดไปก่อน แล้วเราจะเห็นนะครับว่าหนี้สินนะที่ข้อมูลที่ผมกล่าวไปก่อนนั้นเนี่ยนะที่เอามาจากทางเครดิตบูโรเนี่ย มันเป็นข้อมูลที่ ก่อนเกิดวิกฤตโควิด -19 นะครับแปลว่าถ้าเขาทำการปรับแก้ไขข้อมูล ในระหว่างที่เกิดโควิด -19 ถัดมาอีกหลายเดือนตัวเลข คงจะแย่กว่าข้างต้นนะครับ ไม่ใช่เพียงหนี้เสียหนี้เน่า NPL แค่ 3.8 ล้าน นะ 3.8 ล้านคน หรือเพียงแค่ 700,000 คนนะครับ อาจจะมากกว่านั้น ซึ่งดูทิศทางแล้วก็จะเป็นเช่นนั้นได้ ดังนั้นนะครับ ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าไม่มีหนี้สินดีที่สุด ถ้ามีหนี้สินแล้วเนี่ยหนี้สินมันไม่ได้หายไปนะครับ เพียงแต่ว่ามันต้องไปปรับโครงสร้างหนี้เพื่อยืดออกไป แต่เราก็คงยังต้องนอนสะดุ้งอยู่ตราบใดที่มีหนี้สิน นอนตื่นมาก็สะดุ้งอยู่ ว่าหนี้สินนี้เราจะเคลียร์จบเมื่อไหร่ เราจะหาแหล่งรายได้จากที่ไหนมาเคลียร์ ท่ามกลางเศรษฐกิจโลกที่ถดถอย และมีโอกาสที่จะตกต่ำซบเซา ลงลึกต่อไป เป็น global Great Depression นะครับ นี่แหละครับ ทุกข์ของคนมีหนี้สิน นะครับ ก็โดยสรุปก็คือตอนนี้เนี่ยในสภาวะคือ 3.8 ล้านคนที่เป็น กลุ่มนะที่ไม่สามารถนะครับ ชำระหนี้ได้เนี่ยกลายเป็นหนี้เสียหนี้เน่า NPL ไปเรียบร้อยแล้ว แต่อีก 700,000 คนนี่ก็คือครึ่งๆกลางๆอยู่ จะไปต่ออย่างไรจะเอาอย่างไรดีจะปรับโครงสร้างไม่ปรับโครงสร้าง นะครับแล้วเข้าใจว่ามันคงไม่จบเท่านี้ มันคงยังทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นนะผมจึงเอาข้อมูลนะครับนะจากรายการนะครับกาแฟดำนะของคุณสุทธิชัยหยุ่น นะครับมามองต่อ นะแล้วมองว่า สถานการณ์ ก็คงจะหนักกว่าตัวเลขนะที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ นะจึงขอทุกท่านนะครับใช้สติปัญญาให้มากอย่าจิตตก นะครับจิตใจเข้มแข็ง นะครับผมก็ยังเชื่อว่าทางเดินรอดปลอดภัยยังคงอยู่ที่ทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการ ใช้สติปัญญาให้มากในการดำเนินชีวิตนะครับ ก็ ขอทุกท่านรอดปลอดภัยนะครับใครชอบนะครับฝากไลค์ฝากแชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel AjarnSek 5.0 5.1 นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามและสนับสนุนช่อง AjarnSek เสมอมานะครับเราค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ